สวัสดีครับชาวมหัศจรรย์ทุกท่าน วันนี้นะครับเราก็บินลัดฟ้าไปยังชายแดนใต้ วันนี้กลุ่ม VIP ได้นำพาท่านไปพบกับความมหัศจรรย์ และระหว่างทางเราได้พบกับความมหัศจรรย์ ของเมฆหมอกที่สวยงาม ซึ่งน่าอิจฉาคนที่นี่จริงๆ ในระหว่างทางทำให้เราได้เห็นวิถีชีวิต วิถีชุมชน วิถีวัฒนธรรม โดยเฉพาะอาหาร แกงมัสมั่นไก่ชิ้นโตๆ ผัดเผ็ดปลาดุก แกงส้มไข่พะโล้ น้ำพริกผัก และที่สำคัญของหวานกล้วยบวชชีคำโตโต และเราได้มีโอกาสไปตลาดบางผกา ที่เป็นเส้นทางระหว่างสงขลาและปัตตานี ซึ่งมีของเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะอาหารทะเล
ขนม
ซึ่งท่านสามารถแวะซื้อแวะชมได้
บาทเลยจ้ะ
กระโปะเหรอครับ
จ้า ใช่จ้ะแท่งละ20 บาทเลย
หอยแครง ไม่ใช่หอยแครงนี่มันเขา สดมากอะ สด สด ตาใสเนี่ย
และไฮไลท์ของที่นี่ คือหลังตลาดเป็นทะเลที่สวยงาม ชื่อหาดสะกอม ท่านสามารถแวะชมแวะเล่นได้ ทิวทัศน์สวยงาม ทะเลน้ำใส นิ่งสงบ ถือเป็นความมหัศจรรย์ที่เราได้พบระหว่างการเดินทาง และเราก็เดินทางไปต่อ เพื่อไปยังจังหวัดยะลา เราเจอน้องวัวด้วยนะ อุ๊ย เด็กเยอะจัง เขารออะไรกันอยู่อะ ใช่แล้ว เด็กๆและทุกคนรอเข้าร่วมงาน มหกรรมการอ่านแห่งชาติ มหัศจรรย์สื่อสร้างสรรค์ และการอ่านเพื่อพัฒนาเด็กปฐมวัย แดนใต้ ในงานนี้ก็เป็นการสื่อสารภูมิภาษา ภูมิพหุวัฒนธรรม และนวัตกรรมเพื่อพัฒนาเด็กปฐมวัย โดยผ่านแนวคิด 3D คือสื่อดี ภูมิดี พื้นที่ดี ก็เกิดเป็นมหัศจรรย์สื่อสร้างสรรค์ ซึ่งในงานมีสื่อให้เด็กๆ และทุกคนสามารถเรียนรู้ได้อย่างหลากหลาย และนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมสนุกสนานให้ทุกคนได้ร่วมกิจกรรม ว่าจะเป็นการโชว์สื่อ การแสดงเคลื่อนไหวเข้าจังหวะ และแน่นอนผู้ชมของเราท่านประธานก็คือเด็กๆนั่นเอง
มาจากใบกบอะค่ะ ใบกบนี้ก็ตั้งต้นมาตอนที่เรามาอบรมสอบ
ก็พามาแค่3รุ่นนี้นะคะ
อีกทั้งยังมีการเสวนาเพื่อการพัฒนาเด็กแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของการพัฒนาเด็กปฐมวัย
ก็ปรับตัวนี้ แล้วก็สามเข้าไป แบบนี้ เข้าใจไหมคะ
3D 3D เด็กๆมีความสุข พวกเราสนุกในพื้นที่และสื่อสร้างสรรค์มุมน้ำ 3D 3D เด็กๆมีความสุข พวกเราสนุกในพื้นที่และสื่อสร้างสรรค์มุมน้ำมุมซ้ายอีกมากมาย
เลิศล้ำผลไม้ปลาใหญ่ตะเคียนทอง กุ้งทองหลักล็อกน้ำเพราะสีสันอาบน้ำแล้วสบายตัว สระผมแล้วส บายหัว ตัดเล็บที่มันแหลมคมปากหอมน่าดมก็เพราะว่าเราแปรงฟัน อะดีดีดิว อะดีดีดิว อะดีดีดิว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  อะดีดีดิว อะดี
และนี่ถือเป็นเพียงส่วนหนึ่งของความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นที่นี่ ท่านสนใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
หาดไซสวนรวยน้ำตก นกเขาดี
อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของดอกยางนะคะ ดอกยาง